อาการทรุดหนัก ส่งกำลังใจให้แม่นกน้อยอุไรพร ก่อนจะไปรับชมรับฟังข่าวสาร ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง YouTube เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ทำเอาแฟนคลับตกใจสำหรับแม่นกน้อยอุไรพร แห่งวงเสียงอีสาน ที่ช่วงนี้เป็นช่วงออกทัวร์คอนเสิร์ต เพราะเป็นช่วงเทศกาล ซึ่งคิวงานลากยาวไปจนถึงปีหน้า ซึ่งทำให้แม่นกน้อยอุไรพร น็อกจนต้องพักงานนอนให้น้ำเกลืออยู่ที่บ้านท่ามกลางความห่วงของลูกหลานที่คอยดูแล ซึ่งในเพจแม่นกน้อยอุไรพร ได้โพสต์ข้อความว่า แม่กับพ่อขอลาพักรักษาสุขภาพก่อนนะคะ ไม่ไหวจริงๆค่ะ น็อกจนต้องพักงาน ขอให้แม่นกน้อยหายไวๆนะครับผม